สวัสดีครับ คุณผู้ชมที่รักทุกท่าน ผม 28HB NEWS พร้อมเสิร์ฟข่าวร้อนที่คุณไม่ต้องอ่าน ให้คุณสนุกตั้งแต่วินาทีแรก ด่วนจีถึงชีพ กกล.ผาเมืองบินด่วนช่วยชีวิต นี่คือภารกิจสุดโหดที่ต้องบันทึกไว้ เมื่อวานนี้ 30 ตุลาคม 68 เวลา 08:50 กองกำลังผาเมืองไม่รอช้า จัดส่งเฮลิคอปเตอร์ใช้งานทั่วไปแบบ 145 บินขึ้นฟ้าทันที ทำไมต้องเร็วขนาดนั้น เพราะมีหญิงสูงวัย 62 ปี ที่อำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ หัวใจกำลังวิกฤต ด้วยภาวะกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลัน ทางถนนนะคุณผู้ชม 4-5 ชั่วโมง เวลาเท่านี้อาจสายเกินไป แต่พอ SKYDOCTOR ทีมแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ จากโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ ก้าวขึ้นฮอที่สนับสนุนโดยกกล.ผาเมือง ปฏิบัติการเปลี่ยนชีวิตก็เริ่มขึ้น บินข้ามเขา ลัดฟ้า ใช้เวลาแค่ 50 นาที ใช่ครับ 50 นาที เร็วกว่าทางรถยนต์ 4 เท่า ส่งคุณยายถึงมือหมอที่โรงพยาบาลนครพิงค์อำเภอแม่ริมได้อย่างปลอดภัย นี่ไม่ใช่แค่ข่าว นี่คือการพิสูจน์ว่าทหารไม่ได้มีไว้แค่ปกป้องประเทศ แต่ยังเป็นปีกแห่งความหวังให้คนไทยในพื้นที่ห่างไกล หัวใจของทหารและทีมแพทย์สุดยอดจริง ๆ ครับ สุดยอดไหมครับคุณผู้ชม อยากให้ทีมแพทย์ทหารแบบนี้ทำงานต่อไปไหม กดไลค์ให้กำลังใจคนทำงาน คอมเมนต์ส่งข้อความถึงพี่ๆทหารและหมอ กดติดตามช่อง 28HB NEWS เอาไว้ เพราะข่าวร้อนที่คุณไม่ต้องอ่านจะไม่พลาดทุกวินาทีสำคัญ สวัสดีครับ